ครับสวัสดีครับ เอ่อผมสมทรง มหิทธาฟองกุล บางมด สิบเก้า อุตสาหการ พี อี ทำบริษัทฟิวเจอร์ไซน์ทำ formwork ทำนั่งร้าน อุปกรณ์ที่ใช้ในการหล่อคอนกรีต ลูกค้าก็เป็นรับเหมาทั้งทั้งหลายอ่ะในประเทศไทย ก็ตั้งแต่เบอร์หนึ่งจนถึง ร้านวัสดุก่อสร้าง ชีวิตเรียนก็สนุก เทอมแรกเนี่ย จริงๆอ่ะผมเข้าทุกเรียนทุกวิชาทุกชั่วโมงผมไม่รู้ว่าใครใครหมู่ใครจ่า ผมไม่รู้ไงเพื่อนผมอ่ะใครมันเก่งใครไม่เก่งแต่จริงๆจบมาต้องบอกว่าคนเราต้องมีวินัยผมจบด้วยวินัยกับตัวเอง ผมชอบที่สุดคือลง shop สมัยนั้นเรียนห้าปีจริงๆเราก็เหมือนกึ่งเทคนิคอะเทคนิคที่ต่อด้วย องค์ความรู้ทางด้านปัญญา ผมไม่ได้เรียนเพื่อเอาเกียรตินิยมแต่ผมเรียนเพื่อเอาความรู้ไปใช้งานจริงๆวิชาไหนที่ ผมรู้สึกว่าเรียนแล้วได้ใช้งานจริงๆผมจะใส่ใจเรียนแต่ผมก็ใช้ชีวิตอีกด้านไงให้มัน balance กัน สมัยนี้ก็บอก work life balance จริงๆอาจารย์สมัยนั้นน่ารักทั้งหมดแหละ ผมว่าแกเป็นกันเองอ่ะ โดยวิชาที่ลง shop ค่อนข้างจะสนิท ทำไมผมรุ่นพี่จะสอนว่า ความเด่นของเราก็คือขาลุย การที่ไม่กลัวหน้างาน การที่จะไม่กลัวอยู่หน้าเครื่องจักร ไม่กลัวที่จะลงไปทำเองผมเชื่อว่าอันนี้เป็นจุดแข็งเพราะฉะนั้นการลง shop เยอะๆสุดท้ายทำให้เราเป็นจุดแข็งแบบนี้ ถ้าสมมติลูกผมเรียนสี่ปีห้าปีผมให้ลูกผมเรียนห้าปีภาคปฏิบัติ ระหว่างเรียนกับระหว่างไปทำงานมันแตกต่างเพราะภาคปฏิบัติระหว่างเรียนเราได้เรียนรู้ร้อยเปอร์เซ็นต์เราไม่ต้องกลัวผิดหรือถูก แต่เมื่อทำงานมันมีผลลัพธ์อยู่มันมีที่กระทบกับฝ่ายอื่นแผนกอื่น ลูกพี่ลูกน้องผมว่าบรรยากาศรอบข้างมันไม่เหมือนกันบรรยากาศความปลอดภัย ในการเรียนรู้ก็ว่าการได้ลงปฏิบัติเยอะๆเป็นสิ่งที่ดีผมก็ยังอยากให้บางมดรักษาจุดนี้ไว้ ผมว่าเป็นโชคดีของผมด้วยผมเข้าทำงานที่แรกคือโตโยต้า ผมไม่รู้หรอกผมเก่งไม่เก่งเพราะสมัยเรียนผมเป็นวิศวกรที่ไม่เคยมีใครคิดผมมาถึงจุดณวันนี้ได้จริงๆแล้วเนี่ย จากบางมดพอได้จุดแข็งตรงนี้ผมได้เรียนรู้แทบจะเป็นจุดเปลี่ยนเลย จากโตโยต้าผมก็ไม่ได้งานเนี่ยคาวาซากิไปเจอรุ่นพี่บางมดเป็นเครื่องกล แปดโมงเช้าสี่ทุ่ม วันอาทิตย์วันเดียวที่ผมหยุด ทำทุกวันแปดเดือน จริงๆแล้วมันก็เป็นอะไรที่มันมาจาก จุดเริ่มต้นจากโตโยต้าทำให้ผมองค์ความรู้นั้นผมก็มามาพิสูจน์ตัวเองว่า เรานี่แหละมีคุณค่าเป็น engineer จริงๆจนกระทั่งมาถึงเป็นเจ้าของบริษัทตอนทำงานปัญหามันไม่เยอะหรอกอุปสรรคมันก็ไปตาม route องค์กรใหญ่ก็ปัญหาชีวิตก็น้อย ปัญหาบริษัทมันก็เป็นปัญหาทั่วไปที่ไหนก็ต้องมีประกอบที่มา support เราเยอะแยะอยู่แล้วอะ แต่ถ้าจะปัญหาเนี่ยมันมาตอนมาทำธุรกิจส่วนตัวต่างหากสมัยเรียนผมไม่คิดอะไร เราต้อง pick up สิ่งที่มันเป็นประโยชน์สุดท้ายพอจบปั๊บก็ต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้ ว่าคุณคือ engineer ที่แท้จริงหรือเปล่าพอผมออกมาทำงานปั๊บในหัวผมตั้งเป้าหมายเลยผมต้องเป็นเจ้าของกิจการให้ได้ความฝันเป็นสิ่งที่ดีมันเป็นพลังที่จะได้ชีวิตเราไป อันดับแรกผมบอกเลยว่าคุณรอส้มหล่นไม่ได้มันไม่มีส้มมันมีแต่ส้มเน่าหล่นใส่คุณ อยู่ที่คุณสั่งสมคุณไม่รู้หรอกข้างหน้าคุณต้องทำอะไร แต่คุณรู้อย่างเดียวคุณต้องหาความรู้รอบตัว คุณเปิดหูเปิดตาพาตัวเองไปในสถานที่ที่มีโอกาสในกิจกรรมที่มีโอกาสที่เหลือก็เหลือตัวคุณละว่าจะตัดสินใจคว้ามันหรือไม่ตัดสินใจคว้ามัน ทักษะผมว่ายุคไหนไม่ค่อยแตกต่างหรอกเพียงแต่ว่ามันละเอียดขึ้นง่ายๆเลย สมัยนี้ก็ต้องหา skill ก่อนหาจากไหนก็ได้จาก Google ก็ง่ายแต่ที่ยากที่สุดคือ soft skill เราอันนี้คือภายในตัวเรา สมัยเนี้ย คนเราไม่ชอบฟังไม่ฟังใครด้วยเด็กรุ่นใหม่เนี่ย ฟังคนอื่นน้อยการฟัง มันมี สามสี่ ระดับฟังระดับแรกคือ เราฟังอยากสิ่งที่เราอยากฟัง อันที่สองถ้าเราเรียนมาเยอะ เราจะฟังแบบข้อเท็จจริงสมมติว่าเหตุผลเพื่อนผิดเหตุผลลูกน้องผิดคุณเคยคิดไหมว่าถ้าเราบอกเขาผิด เขาจะรู้สึกยังไงเพราะเราฟังอย่างข้อเท็จจริงที่จะเอาผิดเอาถูกอย่างเดียวควรฟังแบบเข้าอกเข้าใจผู้อื่น ต่อให้เรารู้สึกว่าที่เขาพูดเราไม่เห็นด้วยเลย แต่เราก็ฟัง ฟังด้วยว่าเขารู้สึกยังไงเขาอาจจะรู้สึก จิตตกเลยก็ได้มันจะเกิดการเห็นอกเห็นใจกัน empathy และสุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นคือทีม และสุดท้ายมันก็จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆขึ้นมาได้มันจะไม่มีคำว่าแบ่งพรรคแบ่งพวก วินัย คุณต้องเป็นคนที่มีวินัย ที่แท้จริงเพราะถ้าคุณไม่วินัยมันจะทำให้คุณดิ้นรนต่อคุณจะ ทุ่มเทและทำงานหนักกับมัน เมื่อเจออุปสรรคคุณจะไม่ย่อท้อ คุณจะไม่จมกับมัน อันที่สองคุณต้องเรียนรู้จากข้อผิดพลาดของคุณ อาจารย์ที่ดีที่สุด ในชีวิตคุณ คือข้อผิดพลาดของคุณเอง เมื่อเราผิดพลาด เรารีเฟล็กตัวเอง ตั้งคำถามกับตัวเอง สมองเนี่ยเราจะค่อยๆพัฒนาขึ้น เราจะดิ้นรนขวนขวายหาองค์ความรู้เอง สถาบันการศึกษาในโลกเนี้ย หนึ่งในการพึ่งพาที่ดีสุดคือศิษย์เก่า เมื่อประสบความสำเร็จออกไป ชีวิตมันจะต้องมีจังหวะที่เร็ว จังหวะที่ช้า จังหวะที่หนัก เราต้องบริหารให้เหมาะสม อันไหนควรเร็วก็ต้องเร็ว อันไหนควรหนักก็ต้องหนัก อันไหนควรเบาปล่อยวางต้องเป็นแบบนั้น ก็ฝากไว้แบบนี้ครับ ขอบคุณครับ